จุดโทษคนแรกครับ หมายเลข 10 ของทางด้านพีระยา
เอาละครับคนแรกก็ส่งทางด้านอัศวานเจโวครับยิง เพื่อ ขึ้นนำครับของทางด้าน
ทีมงานสตาฟครับหลังโกรักษาเรื่องของแฟนบอลนิดนึงนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะใกล้ชิดนะครับขอให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
เอาละครับ คนแรกครับของทางด้านพิรยาส่งทางด้านอัศวานเจโวครับผู้เล่นหมายเลข10ครับยิงเพื่อขึ้นนำครับชม
แวบเพื่อ
โอ้เรียบร้อยครับ
โอ้โหแม่จังหวะนี้ยิงดีครับทางดีครับแม่แต่ว่าผู้รักษาประตูได้ไม่ทันครับไปถูกทางแล้ว
โอ้โห
คนที่สองครับ ของทางด้านหมอนทอง หมายเลข 10อาคณีครับนี่ถือว่าเป็นปราการหลังที่ค่อนข้างเหนียวแน่นเหมือนกันกองกลางนะ รูปร่างค่อนข้างใหญ่ครับหรือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ ค่อนข้างจะนิ่งเหมือนกันครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ยิงไกลดีเหมือนกันครับในขณะที่นักกีฬายิงจุดโทษครับทั้งสนามงดใช้เสียงเพื่อให้สมาธิกับนักกีฬาครับขอบคุณครับ เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้ยหลอกยิงชัดเจนจริงๆโอ้โห หลอกยิงลูกนี้ครับหลอกหน้าเท้านะบังนะ
โอ้โหเสมอแล้วตอนนี้1-1
นี่ ครับ
คนต่อไปครับของทางด้านพีรยานาวิน
นี่ครับส่งทางด้านผู้เล่นหมายเลข30ครับนี่ครับอิมรอน ซาอินะ
โอ้โห
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เคยผ่านเวทีระดับไทยลีกมาแล้วด้วยนี่ก็เคยผ่านทางด้านของ FC ยะลาปัตตานีนะบังนะ
ครับ
เอาฮะเดี๋ยวดูครับ ยิงเพื่อ ไปต่อครับ ขึ้นนำครับชม
งดใช้เสียงนะครับเพื่อให้สมาธิกับนักกีฬา
แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหเอายิงเข้าไปครับทางด้านของอิมรอนนี่ครับโอ้โห เดี๋ยวท่าอะไรอะบัง นี่ครับอิมรอน โอ้เอาฮะวันนี้อิมรอนนี่วันนี้คุณพ่อนี่มาด้วยนะบ้างนะ
มาแล้ว
เอาแล้ว
เจ้าเตวรกร โอ้โหนี่ขวัญใจวัยรุ่น
นี่ครับคนวิ่ง
นี่
นี่ครับ
เตวรกรนี่หน้าตาเหมือนผมตอนเด็กแต่ว่าผมนอนตกเปไงอาจจะเพี้ยนไปนิดหนึ่งหน้าผม
<laughs> ใช่แล้วบาง
ผมนอนตกเปถ้าไม่ตกเปผมหน้าเหมือนเลย จังหวะเชือกมันขาดเลย
เจ้าเตนี่ไปกินเตออมาด้วยนะเมื่อคืนนะ
เตออนะครับ เตวรกรฮะ หมอนทองวิทยา เลย บอกได้คำเดียวว่า
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ข้ามคาน
บอกได้อีกหนึ่งคำว่า
ว่า
อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน
โอ้โห
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลูกนี้
ข้ามคานครับโอ้โหโดนใต้บอลไปหน่อยครับทางด้านของวรกรครับช่างเทียนบี
โอ้โห งานเข้าแล้วจะเตะ โอ้โหแม่กะว่าลุ้นเข้าแต่ไปช้อนใต้บอลหลุดออกไปครับ
นี่ครับทีมงานบอกว่า ต้องมาอีกครั้งหนึ่งนะบางนะ <laughs> นี่ยิงไม่เข้าเดี๋ยวเชิญมาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> นายกบอก
คนต่อไปครับของทางด้านพีรยาหมายเลข8เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เอาแล้ว
โอ้โหผู้รักษาประตู
เอาเลยฮะนี่ครับต้องบอกแล้วว่าทางด้านของน้องก๊อฟนะโอ้โห บินมาปัดเฉยเลย โอ้โหนี่ครับลอยมาแล้วก็เซฟไปได้
น้ำหนักบอลเนี่ย คือ ต้องบอกว่าน้ำหนักยิงเนี่ยดี
ครับ
แล้วน้ำหนักผู้รักษาประตูบินก็ดีด้วย
ดีเหมือนกัน
โอ้โห
นี่ครับโอ้โหลอยมาด้วยแบบโอ้โหนี่ครับปัดทิ้งไม่ได้
โอ้โหดีครับแหมยินดีต้อนรับทุกท่านที่เดินทางเข้ามาตอนนี้โอ้ย นี่ตอนนี้นี่ถือว่าหนาแน่นตาสวัสดีแฟนบอลบนรถส้วมห้องน้ำด้วยตอนนี้ยืนอยู่หูด้านหลังรถส้วม หลังคา VIP เลยยืนบนหลังคารถส้วมตอนนี้ ฮะอ๋อเจ้าของยืนเองเหรอ <laughs> หมอนทองวิทยาครับ โอ้โห
โอ้ย
2-2ตอนนี้เสมอกันอยู่ โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยบางเป็นทางด้านของเจ้านาวนะน้องมะนาวเจษฎาลังกาครับตะบันด้วยขวาลูกนี้เช็ดคานเข้าไป
รวมในเกมด้วยตอนนี้สกอร์ 5-5 เสมอกันอยู่ในรวมในเกมนะ
ครับ
ในเกม 3 3-3 จุดโทษตอนนี้ 2-2 เสมอครับแม่สกอร์รวม 5-5 คนที่ 4 ครับของทางด้านพีระยา
เอาละครับส่งทางด้านของนาทีนะเตะประตูใช่ไหม ซ้าย
อินนาลิลลาฮิวอินนาฮิรอญิอูน
วาอินนาอิน
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
<laughs> ไม่เข้าเหมือนกันแล้วโอ้โหเอาอะคดีพลิกแน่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 ผับ ผับผับผับเอาฮะเดี๋ยวคนต่อไปครับ เอาละครับส่งทางด้านของนี่น้องแตงกิ้วครับผู้เล่นหมายเลข14ครับปุณวัฒน์พงษ์
นี่ ลูกชายพี่ป๊อกบ้านปูนฮะ นี่พี่ป๊อกวันนี้มาด้วยนักพากย์ฟุตซอลนี่เบอร์หนึ่งเลย วงการรถนี่ต้องเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะฮะ
นี่ครับทางด้านของปุณวัฒน์นะ น้องแตงกิ้ว
แวบ เรียบร้อยครับ
โอ้โหยิงเข้าไปเรียบร้อยครับทางด้านของน้องแตงกิ้วครับ เอาประกาศ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะเด็กหายครับตอนนี้ครับเด็กชายลูกมัน เจดงนะครับหมู่2ตำบลลางาครับ
สักครู่นะลูกนี้ถ้าไม่เข้าไซโยนาระนะจ๊ะ ต้องเข้าอย่างเดียวเพื่อต่อลมหายใจครับ เข้าหรือไม่เข้า เข้าหรือไม่เข้า เข้าหรือไม่เข้าจ้า มาวัดกันครับจุดโทษลูกดี แฟบ
เรียบร้อยครับเอาฮะ
ยังอยู่ ลูกนี้ถ้าเข้าหมอนทองชนะเลย
เข้า ชนะ เลย
เอาแล้ว ถ้าไม่เข้าเสมอกันสเตเดตต่อลมหายใจแล้วลูกนี้
เอาฮะเดี๋ยวดูครับ จะจบหรือไม่จบนะบังนะ
ถ้าลูกนี้เข้านะหมอนทองชนะสกอร์จะจบอยู่ที่ 7-6 ลุ้นกันครับทางด้านของหมายเลข 9 หมอนทอง
นี่ครับหมายเลข9นี่สิทธิพงษ์นะนี่ครับ สุทธิพงษ์นี่ครับน้องพีทครับโอ้เอาฮะสุทธิพงษ์ครับเดี๋ยวดูครับ ลูกนี้เข้าหรือไม่เข้า เข้าหรือไม่เข้า เข้าหรือไม่เข้า เอาครับเข้าเพื่อชนะครับเดี๋ยวรอลุ้นครับทางด้านของ น้องพีทครับ ชม
จุบจุบ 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 แฟ
แล้วก็
น
เรียบร้อ
โอ้โหยินดีกับท่านของหมอนทองด้วยครับแม่
ย
นักกีฬาอย่าเพิ่งเดินทางเข้ามาครับ
อยู่กับที่นะครับอยู่กับที่
แฟนบอลอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้าเดี๋ยวรอ
อยู่กับที่ แฟนบอลอยู่กับที่นะครับขอความร่วมมือ นั่งลงนะครับใครที่อยู่ข้างหน้านั่งลงครับอยู่กับที่นะครับขอบคุณมากโอ้โหสุดยอดปรบมือดังๆหน่อยครับ เสียงปรบมือที่ดังเมื่อสักครู่ไม่ใช่เฉพาะพีรยานาวินและหมอนทองวิทยานะครับเป็นการปรบมือให้กับเราณที่แห่งนี้ที่เราจบด้วยความงดงาม แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าสู่นะฮะการมอบรางวัลนะครับมอบรางวัล เรานั่งเลยนะครับนั่งลงเลยครับใครอยู่ข้างหน้านั่งเลย ใครอยู่ข้างหน้านั่งเลย